ขณะนี้เราก็ดูสวนยางที่กิโลยี่สิบสามเสร็จแล้วครับ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ โดยมีคุณหลานอาเหวง ผู้ชำนาญการทางมาพาเรามาเดินดูสวนยางนะครับ เราเป็นลูกหลานก็ต้องมาดูสวนยางที่สิ่งที่พ่อแม่ทำไว้นะครับ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหลวงอะไรอ่ะ หลวงหลวงไทยไทยบุญบุญแล้วนี่มาใส่หลวงโอ้
ไม่ไม่ต้องเนี่ย
ก็คือ
ตรงนี้ก็ได้
อ๋อกันนี้อ๋อแต่ได้ อาเหวงก็บอกหลวงไทยไทยหาล้อ นี่ก็คือภาษากงไสภาษาพื้นถิ่นที่อำเภอเบตงนะครับ หลวงไทยไทยก็ก็ดิ้นก็ดิ้นก็คือ ลงลงถนนข้างล่าง ทางออกลงไปกิโลยี่สิบสามบาทถนนใหญ่แต่ตอนนี้อาเหวงก็ พาเราลงดูสวนยางของเราหน่อยนะ คือไทยไทยเหรอ แสดงว่าสวนของเรานี่มีอยู่สองส่วนที่ยื่นลงไปข้างล่างใช่ไหม
ยื่นอยู่นี่ก็ยื่น
มีสองส่วนที่ยื่นอยู่ด้านล่างสุดของจากถนนขึ้นมา ตอนนี้อาเหวงก็พามาดู ไม่มีใครปลูกทุเรียนครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่ของเราแล้วใช่ไหม แม่น้ำกั้น
เออน้ำกั้นนะครับเออน้ำ
ก็ของ ของอาเหวง
เออฝั่งนู้นของเอา
ของของหนีใช่ไหม
อืมครับของเราละ
แล้วในฝั่งนู้นเป็นของอาเหวงครับ ของลูกพี่ชายคุณแม่ ตอนนี้เรามาดูสิ่งที่คุณแม่ทำไว้นะครับ ว่ามัน สวนยางเนี่ยมันชันแค่ไหนคนกรุงเทพจะมาตัดยางที่เบตง ท่าทางจะไม่ไหวนะมั้ง พื้นที่ชันมากระวังนะครับ ขนาดคุณพื้นที่เดินนี่ยังชกเช็คชกเช็ค มันลื่นมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่มีสิทธิ์เดี้ยงง่ายๆครับอันนี้ใต้สุดแล้วครับสวนยางกิโลยี่สิบสาม กิโลกัสก่อนตรงนี้
ตรงนี้ ถ้าถ้าว่าที่เป็นไร่ก็เท่ากับไร่
ฟาร์มสับไร่ได้ใช่ไหม
เท่ากับไร่นะ
อ๋อตรงนี้ ตัวหลัวอะไรก็ยังใช่อยู่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ละจำได้
เลาะเลาะเลาะมา
มาโลแล้วก็แล้วก็แล้ว ได้แค่นี้
อืมตรงนี้นะ